การให้ยืมทรัพย์สินไปใช้ตลอดชีวิตนั้น เมื่อผู้ให้ยืมเสียชีวิตทายาทจะเรียกทรัพย์สินนั้นกลับคืนมาได้อย่างไรหรือไม่นะครับ ด้วยผู้ให้ยืมรถยนต์ไปแก่ญาติพี่น้องซึ่งมีความรักใคร่ความสามัคคีกัน ก็เลยให้ญาตินั้นยืมรถไปใช้ตลอดชีวิตของผู้ยืม หลังจากนั้นไม่นานผู้ให้ยืมเจ้าของรถก็เสียชีวิต ซึ่งโดยปกติรถคันดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นมรดก ตกทอดแก่ทายาท เมื่อทายาทได้ร้องขอจากมรดกแล้วก็ไปโอนทรัพย์สินรถยนต์คันดังกล่าวนั้นมาเป็นชื่อของทายาท ทายาทก็มาขอรถคันดังกล่าวคืนจากผู้ยืม ซึ่งเป็นญาติกัน ผู้ยืมเขาบอกว่าไม่คืนเพราะว่าได้ตกลงกับผู้ตายไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะยืมคันดังกล่าวนั้นไปตลอดชีวิตของเขา และก็เจ้าของก็คือผู้ตายนั้นได้ตามสัญญาว่าให้ยืมไปตลอดชีวิต เมื่อตกลงกันไม่ได้ทายาทก็ได้ไปฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนจากผู้ยืม ก็มีการพิจารณาคดีกันต่อสู้คดีกันดังกล่าว เมื่อต่อสู้กันเสร็จศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่าการยืมรถนั้นก็คือการยืมใช้คงรูปในกฎหมาย ซึ่งการยืมใช้รถยนต์นั้นจะระงับสิ้นไปเมื่อผู้ยืมนั้นเสียชีวิต ก็แล้วสัญญาดังกล่าวนั้น การที่ผู้ให้ยืมเสียชีวิตนั้นทำให้สัญญาการยืมใช้รถยนต์นั้นยังไม่ระงับสิ้นไปทายาทจะต้องผูกพันในข้อสัญญาการให้ยืมรถยนต์นั้นไปตลอดชีวิตของผู้ยืม ซึ่งศาลก็ได้พิพากษาว่ารถยนต์คันดังกล่าวนั้นทายาทจะต้องผูกพันไม่สามารถที่จะมาฟ้องรถยนต์คันดังกล่าวคืนไปจากผู้ยืมได้ศาลก็เลยพิพากษายกฟ้องนะครับ นี่คือคดีมรดกผู้ตายจะให้ใครยืมอะไรใดหรือไปหรือไม่เราจะสามารถเรียกคืนได้หรือไม่เรียกคืนอย่างไรนะครับ มีปัญหาโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาทุกคนครับ สวัสดีครับ